สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ รายการเกษตร World Green by worldgrow เทปนี้ เราพาคุณผู้ชมมาใกล้ถึงเมืองสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมเรามาไกลถึงขนาดนี้ เหตุผลหลักๆเลยก็คือ ที่นี่ประชากรกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นพืชไร่ซะส่วนใหญ่ อาทิ มันสำปะหลัง ข้าวโพด อ้อย และอื่นๆ เราเลยอยากพาคุณผู้ชมมาดูว่า พวกเขามีวิธีการในการดูแลผลผลิตทางการเกษตรเหล่านี้อย่างไร และแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้มากันตามลำพัง แต่เรามีคนที่รู้จักมักคุ้นกับผู้คนแถวนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าถิ่น ที่คุ้นเคยกับผู้คนในเมืองสำเภาลูนเป็นอย่างดี นั่นคือคุณนงลักษณ์เครือหงส์หรือป้านงผู้ที่เข้ามาพลิกวิกฤตเกษตรเคมีของสำเภาลูนแห่งนี้ ให้กลับไปสู่วิถีอินทรีย์อีกครั้งนั่นเองฮะ
ที่นี่กัมพูชานี่แรกๆเขาก็จะเป็นการใช้อินทรีย์ล้วนๆไม่เอาเคมีเข้ามาแต่เมื่อสิบปีก่อนนี้นำเคมีเข้ามาทำให้ดินเสื่อม ดินเสื่อมปุ๊บก็ผลผลิตไม่ได้
อย่างที่ป้านงบอกนั่นแหละฮะคุณผู้ชมว่าในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรกัมพูชาก็ไม่ได้ต่างจากเกษตรกรในบ้านเราสักเท่าไหร่นะฮะคือยังมีความเข้าใจที่ผิดว่าการทำเกษตรโดยการพึ่งสารเคมีจะช่วยให้ผลผลิตดีและเร่งให้ผลผลิตออกดอกออกผลอย่างรวดเร็วจนกระทั่งในช่วงหลังเจอกับปัญหาที่พืชผลให้ผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการเพราะดินเสื่อมสภาพจากการใช้สารเคมีอย่างหนักจนต้องหันกลับไปดูต้นตอว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งเป็นจังหวะที่ป้านงนำความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์ฟลาโวเจนเข้าไปให้เกษตรกรที่นี่ได้ทดลองใช้กันนั่นเองฮะ
เกษตรกรได้รู้จักสินค้าฟลาโวเจนของเราซึ่ง การทำงานประสิทธิภาพของเขาหรือคุณภาพของเขาคือมันขยายโครงสร้างทั้งระบบค่ะคือสามารถทนแล้งได้ ทนฝนได้ ทนหนาวได้นี่นะคะมันทำให้เกษตรกรเริ่มมั่นใจแล้วว่าถ้าใช้ฟลาโวเจนของเราเนี่ย มันจะช่วย แล้วก็ลดต้นทุนได้ด้วยเพราะอะไรเพราะใช้ในปริมาณน้อยมาก
ป้านงเล่าว่าตอนที่บอกกับคนที่นี่ว่าควรจะหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ในช่วงแรกๆยังไม่ค่อยมีคนเชื่อเท่าไหร่นะฮะจนกระทั่งมาเจอกับหมอจินดาอวนที่กำลังประสบปัญหาผลผลิตไม่งอกงามอย่างที่หวังซึ่งตอนนั้นเรียกได้ว่ามืดแปดด้านจนกระทั่งได้รู้จักกับป้านงและฟลาโวเจนนั่นเองฮะเส้นทางการทำเกษตรจึงกลับมามีความหวังอีกครั้งครับ
เมื่อก่อนหนูไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลย ถ่ายเองปลูกเองธรรมชาติปล่อยเป็นธรรมชาติ แต่หนูทำไปนานๆไปโดย ได้ผลน้อย ก็หนูก็เริ่มใช้ปุ๋ย เริ่มใช้ปุ๋ยก็ได้ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนหนูไม่รู้จะใช้ปุ๋ยอะไรเลย ตอนหนูก็ได้เจอเจ๊เจ๊ก็แนะนำว่าใช้ปุ๋ยฟลาโวเจนดีก็หนูก็เริ่มใช้ แต่เวลาเวลาหนูใช้เลยมันได้ดีเลยได้รัตผลดี อย่างนี้หนูก็ไม่อยากเปลี่ยนใจอยากอยากใช้ต่อใช้ต่ออย่างนี้จ้ะ
สำหรับหมอจินดาคนนี้นะฮะ อาชีพดั้งเดิมประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว โดยยึดการทำพืชไร่เหมือนเกษตรกรทั่วไปของที่นี่ โดยพืชที่ปลูกก็คือมันสำปะหลัง ข้าวโพด แล้วก็กล้วย ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า สามร้อย ไร่ เรียกได้ว่ารายได้หลักของครอบครัวเนี่ยก็มาจากผลผลิตเหล่านี้นั่นเองฮะ
เออบอกบอกพี่น้องที่เอออยู่ที่กัมพูชา ให้เริ่มใช้ฟลาโวเจนมันดีดีขึ้นเพราะว่าก็ใช้ไปให้มันได้กำไรดี เพราะว่าหนูใช้ไม่เปลี่ยนใจแล้ว ใช้มาห้าหกปีแล้ว
หมอจินดาบอกกับเรานะครับว่าตอนที่เริ่มใช้ฟลาโวเจนในช่วงแรกๆ เมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน พยายามจะบอกกับเพื่อนเกษตรกรให้ใช้ด้วย แต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าวิถีธรรมชาติจะใช้ได้จริงๆ จนกระทั่งตัวเองใช้และเห็นผล พอคนอื่นๆผ่านมาที่ไร่ของตน ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและแตกต่างอย่างชัดเจน จึงเริ่มเชื่อว่าฟลาโวเจนสามารถทำให้ผลผลิตดีขึ้นได้จริงๆ ตั้งแต่นั้นมานะฮะเกษตรกรเมืองสำเภาลูนแห่งนี้จึงเริ่มหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ จนปัจจุบันมีเกษตรกรกว่าครึ่งของที่นี่ใช้ฟลาโวเจนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือพ่อเมืองของที่นี่นั่นคือนายอำเภอเงียง บุญเงียงนั่นเองครับคุณผู้ชม แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่วันนี้นายอำเภอเมืองสำเภาลูนติดภารกิจอยู่ที่เมืองพระตะบองเลยไม่ได้มาเจอกับเรา แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละฮะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ครอบครัวของนายอำเภอใช้ผลิตภัณฑ์ฟลาโวเจนแล้ว ชาวบ้านที่นี่ก็เริ่มใช้ตามอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะ เพราะแม้แต่ผู้นำเองยังบอกว่าดีเกษตรกรที่นี่จึงไม่รีรอที่จะใช้ตามอยู่แล้วครับ ปัจจุบันประชากรเมืองสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา เริ่มหันกลับมาทำเกษตรด้วยวิถีอินทรีย์กันมากขึ้น เพราะเริ่มใส่ใจต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ เทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีอินทรีย์ที่ไหนอีก ติดตามได้ในรายการเกษตร World Green by worldgrow ได้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ โลกนี้จะสวยได้ด้วยเกษตรอินทรีย์ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ